โอ้ยางแรกครับผม ให้ออกไอ้ไปได้เลย
โอ้แหลกชิบหายเลย
แท่นหนึ่ง
โอ้แต่ครับผมหนึ่งดอก
แท่นหนึ่ง ระวังด้วย
แท่นมีเหรอขอเล่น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 อ่ะ
นี่ไงไม่มีอะไรล่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนีหนีหนี
โอ้แหลก
หัวแตกหัวแตก
แตกสองครับโอ้โหแตกสองครับ
โอ้ยเหี้ยแม่ง
จังหวะนี้ แตกสองครับ
หลังครับ
สามแยกสามแยกสามแยก
เฮ้ย
หนู
เฮ้ยฐานมาหลัง
หลัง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  หลัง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 
แท่นแท่นแท่นระวังแท่นไอ้เก่ง
ไปหลังหลังคนที่อยู่แท่นอ่ะดูหลังไปดูหลังไปดูหลัง
เก่งแท่นเฮ้ยเก่ง เอาดิเอาดิ โหดเกินลูกซองอ่ะ
เอายิงดิหัวหน้ายิงดิ
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย อะไรอ่ะลูกซองแม่งโหดไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ยิงวะ ที่หนึ่งครับ
โอ้โหยังไม่ยิง
พี่หัวเราะสุดไอตัวคนที่เล่นเมื่อกี้
ยิงไม่ยิง
เอาอ่ะตอนแรก
หกตัว
ไม่จำเป็นไม่ต้องก็ได้
ก็มันเล่น 3 1 3-1 โอ้โหแล้วแต่มึง เพราะว่ายังไงเบนก็
โอ้โหจบนะ
จับอยู่ดี โปไม่โปก็ช่างแล้วแต่ เพราะเบนจับถ่ายอยู่ดี
โอ้ เอ็มถอยถอยถอย
เราถ่ายอยู่ไม่เป็นไรหรอก
มาแล้วช่วยหน่อย
มีถ่ายด้วยมีอยู่แล้ว แม่งยิงแม่ง
แตกเบนเฮียเหลือหนึ่ง โอ้โหเลยฆ่าได้โหด
โอ้โห
M200 ใช่ไหม
ตัว
ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้วขี้เกียจถ่ายแรก
โอ้ย
กูโดน
อ้าว
ที่เราได้ยัง เรียนนี้ ใช่ป่ะเรียนกูเลยแบบ ลูก
เอาคลิปมาเล่นดิใครก็ได้
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเล่นดีๆดิ
ในแค่นี้มันห่วงอะไรห่วงแต่แลกปืนใช่ไหม มันก็แลกตามสบายขี้เกียจห้ามแล้วต่อไปเนี้ย มันก็แลกตามสบาย ห้ามไปก็ไม่มีประโยชน์ เปลืองกำลังใจเปล่าๆ
โอ้ยเหี้ยโป โหดเกินเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งโดนหัวตัวเลยเมื่อกี้นี้
เฮียโป หายลงเลยดิ
เอาอีกแล้วกากโตเชิญตามสบายด่าตามสบาย เพราะก็รู้อยู่แล้วว่าเบนจะทำอะไรต่อไปนี้ ด่าตามสบายเอาเลย รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าเบนจะทำอะไรต่อไปเนี้ย ตามสบายนะครับ
มาแล้ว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 
ล้างล้างล้าง
โอ้
หลังเก่งเก่งเก่งระวัง
ยิงแล้วยิงแล้ว
อะไรนะ
ไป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 หมด ไปไปหมดอ่ะไปให้หมดอ่ะ ไปข้างบนให้หมด กันยาวให้ ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยลงไปแล้วไปซ้ายมือระวังอยู่แท่นน่ะ ลงไป
ต้นเสียง
การ หลัง
โอ้ โหเกินดูดิ
หลังดูยั่ว
โอ้ยแม่ง แล็กชิบหายเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกลางกลางกลางมากลางมา
ถอยมาถอยมา
เอากูบอก
อ๋อตกใจเว้ยไอ้สัตว์
แล้วนะหาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยสไน
อ๋อวันอยู่หลัง
Blue team win.
เบนไหวเปล่าแค่นี้